สวยสวยมาก เอ่อ วันนี้วันเสาร์
ครับผม
ที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน
ย้อนย้อนกลับ
สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด นะครับ วันนี้ วันนี้เรามากันทั้งหมดเท่าไหร่ฮะสิบห้านะ สิบห้าเสือนะครับ มากัน
จริงๆแล้วสิบสองราศี
สิบสองราศีฮะ
เพิ่มมาอีกสามราศี
อันนั้นกันเหนียวฮะเผื่อเป็นอะไรไปกลางทางจะได้
เป็นสิบห้าราศี อ๋อเหรอ
<laughs> กลัวหายก็ประมาณเอออยู่ด้วยกันสิบห้านะฮะตอนนี้เราออกมาจากเออ เขาวัดอะไรนะวัด
ไอ้อันนี้อันนี้อันนี้ธรรมทุนครับ
วัด ถ้ำประทุน
ใช่ครับ
ฮะวัดถ้ำประทุนเราออกมาแล้วนะครับพ้นป่ามาแล้วครับอันนี้ผู้การนะหลง พาหลงฮะแกชอบแกชอบออกลายใหม่ๆประเภทท้องลายยิ่งชอบอันนี้พี่โสฮะผู้นำผู้นำทีมพาฟาลำบากยากเย็นแม่ชาวบ้านประจำนี่เสือชายนะครับ ตอนนี้เราเราเอามาเลยฮะเปิดตัวมาเลยครับ มาแล้วนะครับ
ครับผมต่อต่อ
โอ้โหมาแล้วครับเสือฉีก
เสือฉีกนะ
งานนี้อย่าล้มโชว์นะครับอันนี้จูจุนนะฮะจูจุนเก้าแห่งเก้ากิโลมาแล้วนะครับเสือหน่อยนะครับยังปิดใบหน้าเหมือนเดิมเพราะว่าติดแบ็คลิสต์นะฮะอันนี้เสือเล็กครับ
อันนี้อันนี้ณเดชน์นะครับ ไม่ใช่ฮะณเดชน์ครับณเดชน์ครับ
อ่ามาหาลูกค้าถึงนี่เลยนี่นี่อันนี้เสือสาวของเราโอ้โหครั้งที่แล้วสร้างชื่อเสียงมาดีมากอันนี้เสือนันนะครับเดี๋ยวจะล้มโชว์อีกครั้งหนึ่ง <laughs> อันนี้เสือเจ้าถิ่นนะครับอ่าเสือตะเคียนเตี้ยอ่าเอาละครับคนสุดท้ายแล้วครับปิดท้ายไปเลย